Oh, look at this. This is a good one. Some suggest that Parker's powers include the male spider's ability to hypnotize females.
Stop, come on.
Yes, my Spider Lord.
Can we just like stay up here all day? It is so crazy down there.
That's right, folks. Spider-Man is in fact Peter Parker.
Listen, I did not kill Mysterio. The drones did.
The drones that are yours.
สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ Hopper Blog Channel นะฮะ วันนี้เราจะมานั่งเดาหรือแกะตัวอย่างกันนะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีความรู้เรื่องของจักรวาล เอ็ม ซี ยู มากถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ก็เราก็ติดตาม Spider-Man มานานนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเราเราเป็นแฟนของ Spider-Man ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มานั่งแบบอ่าเหมือนอารมณ์แบบติ่งขนาดนั้นนะ แต่ก็จะแบบก็คือพอจะรู้บ้างนะครับ ดังนั้นก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
Does any part of you feel relieved about all this?
What do you mean?
Now that everybody knows, you don't really have to hide or
ตัวอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นตัวอย่างที่บอกว่าเอ่อเรื่องราวของ Spider-Man Far From เอ่อถุย Spider-Man Homecoming เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่อ่าเป็นเรื่องราวที่ต่อจากภาพยนตร์ Spider-Man Far From Home ก็คือตอนที่อ่าคำเตือนไว้ก่อนนะครับคำเตือนไว้ก่อนใครที่ยังไม่ได้ดู Spider-Man นะครับใครใครที่ยังไม่ได้ดู Spider-Man Homecoming หรือว่า Spider-Man Far From Home ให้ไปดูมาก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะมีการสปอยเนื้อหาของทั้งสองภาคนะครับ ดังนั้นคำเตือนแล้วนะครับ เตือนแล้วนะนับหนึ่งสามนะหนึ่งสองสามอ่ะต่อ
lie to people.
For the record.
ตอนนี้นะครับในเวอร์ชั่นในภาค สาม ของ Spiderman No Way Home นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ต่อจากตรงนั้นเลยนะครับ ต่อจากภาคสองนะครับ ก็คือทุกคนรู้ว่า Spider-Man เนี่ยคือ Peter Parker นะครับ และตอนนี้นะครับทุกคนในชีวิตของ Peter Parker ก็คือได้รับผลกระทบกันหมดนะครับ แล้วก็เด็กหนุ่มคนนี้นะครับวัย สิบหก ปีได้ถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกรนะฮะ โดยมิสเตอร์เทริโอเนี่ยเขาได้ทำใช่ใช่ใช่ไหมวะ โดยตัวร้ายในภาคที่สองเนี่ยครับเขาได้ทำการสร้าง fake news เอาไว้นะครับว่าคนที่ฆ่าตัวเองเนี่ยคือ Spider-Man หรือว่า Peter Parker นั่นเองนะฮะ
I never wanted to lie to you. But how do you tell someone that you're Spider-Man? Now everybody knows. But this isn't about me. This is hurting a lot of people. I've just been thinking about how to fix all of this.
So, Peter, to what do I owe the pleasure?
I'm sorry to bother you, sir.
Please.
จากตัวอย่างที่เราเพิ่งดูไปนะ ผมไม่ได้ดูตัวอย่างนี้เป็นตัวแรกเอ่อเป็นครั้งแรกนะครับ ดูมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นดังนั้นก็จะพยายามอธิบายในฉากแต่ละฉากนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ในฉากนี้นะครับคือพีเตอร์เนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตเนี่ยมันเริ่มแย่ลงเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ตัวเองเนี่ยฐานะของตัวเองเนี่ยเปิดถูกเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยคือสไปเดอร์แมนนะครับเขาก็เลยไปหาด็อกเตอร์สเตรนจ์นะครับ หรือว่าหมอแปลกของเรานั่นเองนะฮะให้ช่วยเหลือเขาในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง ให้โลกนี้เนี่ยลืมว่าพีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยเคยเป็นสไปเดอร์แมนมาก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบ แฟนทั้งเพื่อนนะครับทุกคนที่รู้จักกับเขาเนี่ยได้รับผลกระทบกันหมดครับ และสไปเดอร์แมนเนี่ยถูกตรีนะตราหน้าว่าเป็นฆาตกรนะฮะแล้วก็เป็นตัวร้ายในสังคม ถูกแบบประณามต่างๆนานาไปโรงเรียนก็ไม่ได้ เดินตามสวนสาธารณะก็ไม่ได้นะฮะก็เลยทำให้สไปเดอร์แมนเนี่ยถูกก็เลยทำให้พีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงมันนะครับอ่ะไปดูกัน
Have the universe together. I think we're beyond you calling me sir.
Okay, Steven.
That feels weird, but I'll
บอกให้ไม่ต้องอาสุภาพมากแม่ก็สนิทเกินไอ้นี่
allow it.
เนี่ย อันนี้จากสังเกตเห็นไหม เราเราเราจะเห็นว่ามันมีชุดสไปเดอร์แมนสีดำเว้ย แว็บแรกผมที่ผมดูนะ ผมนึกว่ามันเป็นสไปเดอร์แมนในร่างของซิมไบโอตนะครับ หรือว่าไรนะในร่างของเวนอมนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันจริงๆแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ก่อนหน้านี้มันจะมีของเล่นนะครับ ที่มีชื่อว่าสไปเดอร์แมนในชุด เป็นของเล่นของอะไรสักอย่างนะของบริษัทสักบริษัทหนึ่งผมขึ้นภาพให้ เป็นของเล่นเนี่ยอยู่ในเป็นสไปเดอร์แมนนะครับของปีเตอร์พาร์คเป็นรูปของสไปเดอร์แมนในชุดของสไปเดอร์แมนสีดำทองนะฮะ แล้วก็ร่างนั้นสามารถใช้เวทมนต์ได้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนในภาคนี้นะครับ ดีไม่ดีอาจจะเป็นซิมไบโอตก็ได้นะฮะ ก็ใครจะรู้นะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่เห็นสีทองเลยเห็นไหม
When Mysterio
เห็นไหม มันดำๆนะ มันไม่ดูมีความทองเลยนะ
revealed
ดูเหมือนร่างของซิมไบโอตมาก
my identity, my entire life got screwed up. I was wondering if maybe you could make it
อันนั้นเป็น อันนั้นน่าจะเป็นชุดสีแดงดำในในในช่วงของ Spider-Man Far From Home ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด
so that he never did.
Strange.
Don't cast that spell.
หว่องเตือนแล้วนะครับ มึงอย่าทำนะ มึงอย่าทำเด็ดขาดนะอันนั้นอันตรายนะ
It's too dangerous.
บอกว่า
Fine.
อืม
I won't.
แเนาะ เรื่องอะไรที่มันจะไม่ทำแล้วครับ ท้าทายขนาดนั้นนะฮะ มันแหกกฎมาตั้งแต่ Doctor Strange ภาคแรกแล้วนะฮะ ดังนั้น <laughs> อะไรที่มันอยากทำหรือว่าไม่ทำเนี่ยก็ อะไรที่คนเตือนว่าอย่าทำเนี่ย มันทำแน่นอนฮะ Strange อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับข้อสังเกตนะครับ เราจะเห็นว่าอ่ะกลับไปดูกัน
Sorry to
เห็นไหมเหมือน Doctor Strange นะครับ มีการทำเวทมนต์บางอย่างแล้วเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับทำให้ในวิหารอ่าวิหารนิวยอร์กเนี่ยเกิด เขาเรียกอะไรวะ วิหารปะเขาเรียกอ่าทำให้วิหารในนิวยอร์กเนี่ยเกิดหิมะตกในข้างในเต็มไปหมดนะครับ และ
bother you, sir.
ชุดและชุดของ Doctor Strange ที่เราเห็นกันตอนเนี้ยเฮ้ยเจ๋งว่าตีมาโค้ดพ่อมด
Please, we saved half the universe together. I think we're beyond you calling me sir.
เห็นป่ะ
Okay.
อ่าถ้า
World. The entire world is about to forget that Peter Parker is Spider-Man.
Wait, everyone?
ด้วยความที่ว่าปีเตอร์นะครับต้องการที่จะให้หมอแปลกเนี่ยยกเว้นไว้สักคนสองคนป้าเมย์เพื่อนนะครับอ่าทอสปะเพื่อน แล้วก็แฟนของเขานะฮะ เอ็ม เจ
Can't some people still know?
That's not how the spell works.
แต่ด้วยความที่ปีเตอร์นะครับพูดมากเหลือเกินนะ เลยทำให้หมอแปลกเนี่ยเสียสมาธิและทำให้เกิดข้อผิดพลาดในเวทมนต์ขึ้นนะครับ
So M J's gonna forget about everything we've ever been through?
Stop tampering with the spell.
Oh my God, Ned, he's my best friend. Oh, my Aunt May should really know.
Stop talking!
What just happened?
What happened?
We tampered with the stability of space.
อาจจะเห็นนะคะ ใครที่เคยดู Doctor Strange มาแล้วก็จะรู้ว่าไอสิ่งที่เกิดขึ้นกับพีเตอร์ตอนนี้คือโลกมิติกระจกนะครับ การที่ Strange นะครับ เปลี่ยนแปลงการการเปลี่ยนแปลงเสถียรภาพนะฮะทำให้เกิดกาลเวลาเนี่ยมันมันมันแบบผิดเพี้ยนไปนะครับทำให้โลกคู่ขนานทำให้ multiverse นะฮะมีการเชื่อมต่อกันและนำพาตัวร้ายหลาย ๆ อย่างเข้ามาหาด้วยกันนะครับ Strange บอกว่ายิ่งปล่อยไว้นานเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งทำให้เรื่องมันเลวร้ายขึ้นเท่านั้นนะฮะ
Time. The multiverse is a concept about which we know frighteningly little. The problem is you trying to live two different lives.
ทั้งสองคนนี้ต้องช่วยกันนะครับในการเปลี่ยนแปลง multiverse ให้กลับสู่สภาพเดิมนะฮะ คือถ้าใครสังเกตนะครับ เราจะเห็นว่า Doctor Strange นะครับห้อย Eye of Agamotto อยู่นะครับ ซึ่งเราส่งเราก็ยังงงอยู่ว่า Eye of Agamotto เนี่ย มันถูกทำลายไปโดยธานอสที่ดาวไททันแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็น Eye of Agamotto หรือว่า มณีเวลาหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นแค่แบบสเตรนห้อยไว้เท่ๆเฉยๆนะครับ ก็อันนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีหนึ่ง และสังเกตฉากนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ เราจะเห็นว่าพีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยถูกด็อกเตอร์สเตรนนะครับตบเอาวิญญาณออกจากร่างเหมือนกับตอนที่สเตรนแล้วก็ฮอกนะครับโดน Ancient One ตบออกจากร่างเลย สังเกตที่มือของปีเตอร์นะครับเหมือนถือกล่องปริศนาเอาไว้อย่างนึงครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ ก็ต้องรอดูกันแล้วก็พิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างอื่นต่อเลยแล้วกัน
The longer
อันนี้ชุดของ Spider-Man นะครับใน The Avenger Infinity War นะฮะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูไปดูได้
you do it, the more dangerous it
ได้ อันนี้ที่เห็นนี่น่าจะเป็น ตัวปีศาจไฟฟ้าครับ ตัวร้ายนะครับจาก Spider-Man ภาคของ The Amazing Spider-Man นะครับที่ Andrew Garfield แสดงเป็น Spider-Man หรือ Peter Parker นั่นเองนะฮะ แต่ภาคนี้จะเป็นเหมือนกับเขาบอกเขาบอกว่าเขาจะมีการอ้างอิงตาม comic เป๊ะๆนะครับ จะไม่มีตัวร้ายสีฟ้า ตัวร้ายพลังงานสีฟ้าอีกแล้วนะฮะ ก็จะเป็นร่างสีทองเลยนะฮะ นี่แหละ
it becomes.
นี่แหละที่ทุกคนเห็นกันนะฮะ ทุกคนที่เคยดู Spider-Man ภาคแรกกันมาแล้วนะครับ คงจะภาคแรกๆหมายถึงไม่ได้หมายถึงว่า Spider-Man Homecoming นะ หมายถึง Spider-Man ภาคของ Tobey Maguire ครับ ถ้าใครที่เคยดูแล้วนะครับ จะรู้ได้ทันทีเลยนะครับ ว่าอันนี้นี่คือ Green Goblin แน่ๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราบอกไม่ได้นะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงไหม เพราะว่า Marvel เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบนะ พวกชอบสับขาหลอกนะครับ กันการ spoil นะครับ แม่งจะแบบบางทีเอาตัวนี้มานะเอาตัวอย่างแบบนี้มานะครับ มันไม่ได้ออกในหนังด้วยซ้ำนะครับ บางทีอาจจะไม่มีอะไรเลยก็มีนะฮะ ก็คือเดาทางไม่ได้จริงๆนะครับ เขากันพวก spoil ครับ ก็เลยแบบทำมาแบบนี้ ก็ไม่รู้นะครับ ก็บางทีอาจจะเจอก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะครับ แปลว่า Green Goblin มา Spider-Man อย่าง Tobey Maguire นะครับ Spider-Man ในรุ่นแรกๆของ อ่า เอ็ม ซี ยู นะฮะ ก็จะต้องมาด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เห็นสื่อหลายสำนักเขาบอกว่ามันคือ Blizzard นะครับ Wizard ปะ บริสมันคือ Blizzard นะครับ หรือว่าไอตัว ร้ายนะกิ้งก่าปีศาจกิ้งก่ายักษ์ใน The Amazing Spider-Man ภาคแรกนั่นเองนะฮะ ซึ่งอันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เราเราแค่เดาๆเอา ซึ่งมันจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
The longer you do it, the more dangerous it becomes.
ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่มีเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวนี้เนี่ยมันจะมี Spider-Man ชุดของ จะมี Spider-Man อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการ ฝ่ามีการ ปล่อยพลังสายฟ้าลงมาที่ดินนะครับ ซึ่งเราไม่รู้นะครับว่า ไอ้ที่ดินมันระเบิดได้ขนาดนั้นเนี่ยเป็นเพราะสายฟ้าหรือว่าเป็นเพราะแซนแมนนะฮะใน The Amazing Spider ใน Spider-Man ภาคที่สามของ Tobey Maguire นะครับ อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมคิดว่ามันคงจะมันน่าดูนะครับ ถ้ามีตัวร้ายหลายๆตัว เข้ามา และในกรณีเดียวกันครับ ซึ่งปีเตอร์พาร์เกอร์ที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ย เขายังเด็กอยู่ใช่ไหมครับ แล้วประสบการณ์ในการต่อสู้น้อย ถ้าเจอตัวของสัตว์ประหลาดเยอะกันขนาดนี้เนี่ย แปลว่ามันจะต้องมีผู้ช่วยแน่ๆครับ และซึ่งผู้ช่วยเนี่ยเราไม่เห็นหมอแปลกอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ แปลว่าหมอแปลกต้องไปเจอกับ สัตว์ประหลาดตัวอื่นที่ ทำให้หมอแปลกเนี่ยต้อง หยุดชะงักเอาไว้นะครับ แปลว่าจะต้องมีคนมาช่วย นั่นก็หมายถึงว่า Spider-Man ทั้งสามคนนะครับ จากสามภาคของ Spider-Man นะครับ ทั้งภาคของ Tobey Maguire แล้วก็ถ้าภาคของ Andrew Garfield เนี่ย อาจจะมีโอกาสมาร่วมงานกับทอมฮอลแลนด์ใน Spider-Man Spiderman No Way Home ได้นะฮะ ต้องรอติดตาม
Careful what
มีเสียงกอบลินเยอะ
Be careful what you wish for, Parker.
Number one ของภาคโทบี้แม็กไกวนะครับ ก็คือด็อกเตอร์ออคโตปัสนั่นเองนะฮะ ซึ่งได้นักแสดง ได้นักสนับทุย ซึ่งรับบทโดยนักแสดงเจ้าเก่าเจ้าเดิม อัลเฟรดโมริน่านะครับ ที่
Hello.
มีคนหลายคนนะครับสันนิษฐานเอาไว้นะครับว่าการที่ ด็อกเตอร์ออคโตปัสนะครับ ได้ พูดว่า Hello Peter หรือก็แบบว่าไง Peter เนี่ย อาจจะไม่ได้พูดกับ
Peter.
Peter Parker ที่แสดงนำโดยทอมฮอลแลนด์นะครับ อาจจะเป็นโทบี้แม็กไกวก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือเป็นการคาดเดาล้วนๆนะ ก็ คือมันเป็นการคาดเดาล้วนๆนะครับสำหรับ อ่า Spider-Man No Way Home ในภาคนี้นะครับ เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง นะครับ ในหนังจริงๆเนี่ยมันเป็นการคาดเดานะฮะ มันไม่ได้แบบว่าเป็น เอ่อ เรื่องที่แบบ เรื่องจริงนะฮะซึ่งมันเป็นการคาดเดาแต่ก็เป็นการคาดเดาที่มีมูลเหตุนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นแค่อาจจะนะบางอย่างอาจจะที่ผมพูดไปอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับคือไม่มีใครรู้นะ แต่ถ้าเราคาดหวังมันเยอะๆเนี่ยแล้วก็มีการพูดถึงมันเยอะๆเนี่ย Marvel อาจจะไม่เอาออกนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ย คือเขาชอบสับขาหลอกคนดูอยู่แล้วนะฮะก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ดังนั้นถ้าใครที่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอดูกันในภาพในโรงภาพยนตร์นะครับ แต่ ไทยเราเนี่ยจะได้ดูหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่านะ สถานการณ์โควิดในบ้านเมืองเรามันยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ดูกันเมื่อไหร่ ก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะว่าจะได้ดูในโรงกันหรือเปล่า ซึ่งถ้าจะไม่ผิด เอ่อ Spider-Man No Way Home นะครับวางกำหนดฉายไว้ประมาณเดือนธันวานะฮะคิดว่าอาจจะไม่มีการเลื่อนแล้วแต่ประเทศไทยเนี่ยไม่รู้นะครับว่าจะได้ดูกันหรือเปล่า ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้พบกัน กับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่าลืมกด구독 좋아요 알림 설정까지 해주세요นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับตบกล้องไม่ได้เพราะไม่มีกล้องให้ตบนะครับบ๊ายบายเจอกัน